นี่นะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะมาตัด โคเจตเนี่ยนะคะ ก็คือ มันเป็น รุ่นท้ายๆแล้วล่ะค่ะ ต้นมันเริ่มโทรมแล้วก็เริ่มจะตายไปละ เนี่ยนะคะ ซูกินี่หรือว่าโคเจตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ เราไม่ดูเขาบ่อยๆหรือว่าเราไม่ค่อยสนใจเขาอะแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะโตแบบเนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆเลยแล้วก็ แบบเนี้ยอย่าทิ้งนะคะ เมื่อก่อนปูก็ถ้าเกิดว่ามันโตขนาดเนี้ยปูก็คิดว่ามันกินไม่ได้ปูก็ทิ้ง แต่ว่า ปูค้นพบแล้วค่ะว่าอย่างเงี้ยกินอร่อยเอาไปแกงเอาไปทำอะไรเหมือนฟักเลยค่ะ ปูเดี๋ยวปูจะตัดนะคะ ตัดแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ว่าจะเอาไปแกงเป็นแกงเผ็ด แกงเผ็ดกินนะนะคะ นี่ นี่ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่เทียบกับแขน แขนปูก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆนะคะ ก็ใหญ่ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดอันนี้แล้วก็เอาไปปูว่าจะเอาไปแกงเหมือนแบบแกงเผ็ดแบบแกงมะละกอค่ะ ก็เก็บไปไม่เยอะนะคะ เก็บไปประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวแค่เราเอาไปฝานใส่แกงอะค่ะ นี่แค่นี้เอง โอเค แล้วก็ หาเก็บมะกรูด ลูกมะกรูดมันก็จะมีทั้งลูกเล็กอะค่ะ มีลูกเล็กลูกใหญ่ เดี๋ยวหาดูลูกใหญ่ๆ นี่ต้นมะกรูดของปูก็เนี่ยค่ะ มันก็ มีลูกนะคะ แบบว่าแต่ก็ไม่เยอะนะคะ ปีนี้มีไม่เยอะ นี่มีลูกเล็กๆ ปูก็พอได้เก็บเอาไปทำพริกแกงอะค่ะ นี่ ใบก็ได้กินบ้างอะไรบ้าง ปูจะเลือกเก็บเอาลูกใหญ่ๆไปนะคะ ใหญ่นิดนึง ซึ่งเนี่ยที่ปูปลูกนะคะ ตั้งแต่ปลูกมา มันอาจจะเป็นที่อากาศหรืออะไรไม่รู้นะคะ คือเนี่ย ถ้าลูกใหญ่สุดก็จะประมาณแค่นี้ค่ะ มันไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรา มะกรูดบ้านเรามันจะใหญ่แบบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ที่นี่มันก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย อย่างลูกนี้ อย่างลูกนี้ก็เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวปูจะเก็บลูกนี้ เพราะว่ามันใหญ่สุด เนี่ยค่ะ ต้นมะกรูดของปู นี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็ปูก็เก็บไปอีกแบบอีกเยอะเลยค่ะ เก็บทุกวันอย่างปูว่าเนี่ยก็เริ่ม วันนี้ก็เก็บไปแล้วนะคะ นี่แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ นี่เต็มเลยค่ะ ดูจากมุมนี้นี่คือแบบเยอะเลย นี่โอ้อันนี้มีพริก มีพริกแก่ด้วยค่ะ แดงละ เนี่ยพอพริกอันนี้พอแดงแล้วมันจะเป็นนี่แบบนี้เลย แล้วก็กิน กินแบบหวานๆเลยค่ะ อุ๊ย นี่ เนี่ยค่ะ พริกที่เขา เห็นไหมคะ ที่เขากินส้มตำโชว์กันนะคะ ก็คือพริกอันนี้แหละค่ะ มันก็จะแบบหวานค่ะ หวานมากเลย นี่มีอันนี้อีกอันนึง โอเค เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะมืดๆนิดนึงนะคะ อากาศมัน ครึ้มทั้งวันเลยค่ะ เมื่อเช้าฝนตก นี่นะคะ อันนั้นพริกปูก็จะมีแบบแดงเยอะแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บมาสองสามวันละ นี่ได้ฝนไปมันก็จะงาม อันนี้เป็น มันเทศค่ะ เป็นมันเทศสีทอง พริกอันนี้ พริกอันนี้เผ็ดมากๆเลยนะคะ เผ็ดเหมือนพริกขี้หนูเลยค่ะ เป็นเม็ดสีขาว แต่ว่าเผ็ดค่ะ เผ็ดมากๆ ทางนู้นก็เป็นผักชีลาวที่ขึ้นเองนะคะ แล้วก็มีเป็นกะเพราของฝรั่ง <laughs> อันนู้นเป็นแมว ยืนอยู่ไกลๆ เนี่ยค่ะ พริกก็เต็มเลยค่ะ สุกเต็มละ เป็นสีแดง แต่ว่ายังไม่ได้มาเก็บ เดี๋ยวก่อนค่ะ รอก่อน รอให้อากาศดีๆ <laughs> วันนี้มันเป็นเปียกๆยังไงไม่รู้ค่ะ เพราะว่าฝนมันตกทั้งวันเลยวันนี้ นี่ ซูกินี่ของปู คิดว่าเดี๋ยวปูจะปอกเปลือกนะคะ แล้วก็สับเหมือนมะละกอค่ะ ใครเคยเอามะละกอมา แกงบ้างคะ แกงเผ็ดอ่ะ ปูที่บ้านปูจะกินประจำเลยนะคะ อร่อยปูก็ชอบ เอาแกงปลาก็ได้ ส่วนมากจะแกงปลานะคะ แกงกับปลาหรือว่าแกง ปูก็เคยแกงกับลูกชิ้นนะคะ แกงเผ็ดแบบทั่วๆไปเลย แต่ใช้มะละกอ เนื้อเขาก็จะแข็งนะคะ ถ้าเราปล่อยให้มันเนี่ย เราปล่อยให้มัน แก่เนื้อมันก็จะแข็ง เอาไปต้มจืดแบบฟักก็อร่อยนะคะ ปูเคยละ คือถ้าเกิดว่าเรากินตอนที่มันยังเล็กๆอยู่ก็ อีกรสชาติหนึ่งนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน อันนั้นเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่า เอาไปแกงเลียงอะไรอย่างเงี้ยอร่อย แต่นี่ก็ อุ้ยฝนตก ฝนตกอีกแล้ว <laughs> อยากออกมาถ่ายข้างนอกเพราะว่าข้างในมันมืดนะคะ แบบไม่อยากเปิดไฟอยากใช้แสงธรรมชาติอะไรอย่างนี้แต่ออกมาข้างนอกฝนก็ตกสงสัยจะต้องได้ย้ายเข้าไปข้างใน อืม อืม ลองหั่นดู นี่นะคะข้างในเหมือนฟักเลยค่ะ เฮ้ยสงสัยจะต้องได้ย้ายเข้าไปข้างในอะเพราะว่าฝนตก ตอนนี้ปูก็ย้ายเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างในมันก็จะยังมืดๆ เพราะว่า มันข้างนอกแบบมีแต่เมฆอะค่ะ ครึ้มไปหมดเลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดไฟช่วย เดี๋ยวเปิดไฟตรงนู้นอีก นี่เปิดไฟช่วย สว่างขึ้นมาเลย ดูดีขึ้นมาเลย ก็ เดี๋ยว เห็นไหมคะเนี่ย พอตัดมาแล้วก็ข้างในเหมือน ข้างในเหมือนกับฟักเลยค่ะ ฟักบ้านเราอะฟักเขียวฟักอะไรอย่างเงี้ย เนื้อก็แบบ เนื้อก็คล้ายนี่นะคะ <laughs> เห็นไหมเอ่ย นี่ ให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ย นี่ จะคล้ายๆกับฟักเขียวหรือว่าฟักอ่อนบ้านเราอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวบุ๊กก็จะ หั่น สับมันนะคะ เนี่ยมันก็จะ ประมาณนี้อุ๊ย ก็ สับเหมือนมะละกอค่ะ เหมือนกับเราจะทำส้มตำ <laughs> แต่ว่า ให้มันแบบ ชิ้นใหญ่ๆนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณเนี้ย ปูก็จะหั่น เนี่ยค่ะ มันก็จะใหญ่กว่าส้มตำนิดนึง เพราะว่าเราเอาไปแกงนะคะ แต่ว่าเทคนิคก็คล้ายๆกัน ปูว่าหลายคนน่าจะเคยนะคะ เอามะละกอมาแกงอะค่ะ แบบแกงเผ็ดแกงอะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านปูจะ ทำกิน เวลาแบบ นึกอยากกินหรือว่าหาผักอะไรไม่ได้นะคะ เนี่ย ก็ต้นมะละกอเลยค่ะ แต่ว่ามะละกอเนี่ยแกงกับปลานะคะ จะเข้ากันมากๆเลย แล้วก็หั่นมันช่วย <laughs> ชิ้นมันใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็หั่นช่วย เมื่อก่อนนี้ปูแบบถ้าเกิดว่ามันเราไม่ได้ดูมันแล้วมันแก่มันใหญ่มาขนาดนี้ปูทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ มาอยู่นี่ก็นานแล้วนะคะ ปลูกมาแบบหลายปีละ คือมาอยู่นี่ก็นานแล้วไม่เคยรู้จักกินตอนมันแก่เนี่ยค่ะ เพิ่งมารู้ปีเนี้ย <laughs> เพราะว่าปล่อยให้มันแก่แล้วลองลองเอามากิน ปรากฏว่ากินได้ อร่อยด้วย เหมือนฟักเขียว นี่นะคะ เหมือนมะละกอเลยค่ะ อืม ก็ได้เท่านี้นะคะ ประมาณนี้ ก็ที่ตัดมาทั้งหมดเมื่อกี้มันไม่ไม่ถึงครึ่งนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาไปแกง แล้วก็ นี่ยังเหลืออีกแบบ <laughs> เยอะเลยค่ะ อาจจะเดี๋ยวปูอาจจะแช่ตู้เย็นเอาไว้กินก่อนนะคะ คือจะเอายังไม่เอาไปแช่ช่องฟรีซ จะแช่ตู้เย็นก่อน แล้วก็เดี๋ยวเผื่อแบบในอาทิตย์เนี้ย เราอยากทำอะไรกินก็เอามาทำ เพราะว่ามันเก็บได้ค่อนข้างนานนะคะ เดี๋ยวปูก็จะเก็บเอาไว้ในช่องฟรีซธรรมดานะคะ ใส่ตู้เย็นธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวอันนี้มาแกง ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะว่าปูจะแกงใส่อะไรค่ะ นี่ จากนั้นก็นะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะละกอปลอมๆของเรานะคะ นั่นก็คือเป็นซูกินี่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวใส่เลย เนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงมะละกอปลอมของปูนะคะ ดูนะคะว่ามันเหมือนมะละกอเลยนะคะ เดี๋ยวลองลองชิมดู ปูชิมแล้วล่ะ อร่อย อืม เหมือนมะละกอเลยค่ะ ถ้าไม่บอกนี่คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คิดว่ามะละกอ อร่อยด้วยค่ะ ใช้แทนมะละกอได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเอามาแกงอะไรอย่างเงี้ย ปูก็เคยครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แบบ ก็เลยลองลองคิดดูว่าเออมาทำอะไร ลองเอามาแกงแบบมะกอ อืมอร่อยค่ะ อืมแต่พริกแกงเผ็ดใช้ได้เลยค่ะตำเอง อืม เดี๋ยวชิมอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวที่เหลือรอกิน อาหารเย็นพร้อมคุณพ่อบ้าน อร่อยค่ะ ใช้ได้เลย เหมือนมะละกอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ พริกแกงเผ็ดมาก อาจจะเป็นเพราะว่าพริกที่ปูใส่ไปอะค่ะ พริก พริกสดที่ปูใส่ไปทีหลังอะ อืม โอเคนะคะ คลิปนี้ปูก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ปูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย